จุดเริ่มต้นคือความโลภ ไม่ได้โลภที่เงินนะแต่ว่าที่โลภมากที่สุดก็คืออยากแบบดูร่ำรวยดูเวอร์ดูแบบ ดูแบบกูไม่เอาประเทศไทยละกูเอาระดับโลกละ คุณย่าเป็นคนรัสเซียเลี้ยงมาพูดภาษาฝรั่งเศสอยู่บนประเทศเนปาล ไม่เคยมีข้อมูลเรื่องประเทศเนปาลเลยต้องมาท่องด้วย dialogue ด้วยหลายๆอย่างรวมกันก็เลยแบบโกหกจนพูดได้อะมีคนดีๆเยอะที่หายไปหายสาบสูญไปจากชีวิตเราเพราะอะไรเพราะเรามีความศรัทธาในเรื่องการโกหก ตั้งสติแล้วดูถ้าเกิดว่าดูไม่ทันรีใหม่
นาธานครับอยากให้นาธานช่วยเล่าจุดเริ่มต้นของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนาธานที่เป็นกระแสดังมากนี่คืออะไรครับจุดเริ่มต้นมัน
จุดเริ่มต้นคือความโลภ ไม่ได้โลภที่เงินนะตอนนั้นเราก็มีงานแต่ว่าที่โลภมากที่สุดก็คืออยากแบบดูร่ำรวยดูเวอร์ดูแบบ ดูแบบกูไม่เอาประเทศไทยละกูเอาระดับโลกละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบ จริงๆแล้วก็ มันได้รับแรงบันดาลใจจากพี่ที่อยู่กับเราด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเหอะเรื่องเล็กไม่เป็นไรเราไม่เคยรู้เขาโกหกกันทั้งนั้นแหละดาราน่ะโกหกไปเรื่อยๆแหละเพราะเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กเราไม่ได้ไปฆ่าใครท่องไว้เราไม่ได้ไปฆ่าใคร จบปริญญาโทสี่ใบแล้วก็ตอนนี้เป็นด็อกเตอร์มีด็อกเตอร์สองใบแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้บอกใครไม่เป็นไรเรื่องเล็กเดี๋ยวก็เงียบไปไม่มีใครว่าอะไรหรอกที่ไหนได้มันกลายเป็นแบบจิตใต้สำนึกเริ่ม dark แล้วพอจิตใต้สำนึกเริ่ม dark แล้วเริ่มคิดต่อเริ่มคิดต่อไปเรื่อยๆอุ๊ย ดังดีสนุกดีไปเรื่อยต่อได้เสร็จปุ๊บ เราไปทำธุรกิจ กับกลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับ พาเขาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น พอถึงเวลาแบบ จ่ายตังค์ช้าหรือว่าหรือไม่ก็แม่บ้านอย่างนี้หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องเงินกับเราเนี่ยจริงๆแล้วทำไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินกับใครนะแต่เนื่องจากว่าตอนนั้นแบบ ชักหน้าไม่ถึงหลังเราต้องทำเหรอเอาไปก่อนสิออกไปออกไปก่อนเดี๋ยวจ่ายให้ หรือว่าแบบ ตอนนั้นมันเยอะมากเลยนะแต่ว่า ไม่ได้คิดอะไรมันเรื่องเล็กอะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้โกงเราก็ใช้หรือว่าถ้าเกิดยืมยืมตังค์เพื่อนหน่อยสิหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านก็เลย คิดว่ามันมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะ พี่พี่สาวคนหนึ่งชื่อพี่เอ็มพี่เอ็มตอนนี้เป็น ผู้จัดการให้กับเกรซ โดนัทเพื่อนก็เพื่อนโดนัทก็เคยเตือนมึง มึงเล่นหนังจริงหรอแบบโดถ้ามึงไม่รักกูมึงต้องพูดตวาดใส่เพื่อนอีกนะโดเป็นคนดีมากโดนัทมนัสนาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นเพื่อนซีมากเราไปอีลุงตุงนางกันต่างประเทศ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายเลยนะผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ เป็นไปเดินเจอเขาที่ สยาม เฮ้ยเราเจอแล้วเราอยากไปเนปาลกับเธออะ เราศรัทธาเธอมากเลยนะเธอเก่งมากปามี่ ท่านไปอยู่กับปาไปปามี่ไปอยู่ที่เนปาลกับปามี่หนึ่งเดือนพาปามี่เที่ยวแต่ท่าน โกหกโกหกเพื่อน บ้านของฉันนะนู่นนี่นั่นนะ ฉัน ฝากผ้าเช็ดหน้าให้แม่เธอด้วยนะอุตส่าห์แบบ มันก็เข็มมันเริ่มจิ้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 มอยู่ในอกแล้ว แต่ต้องไปต่อ เราจะไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังพาปามี่ไปถึงภูเขาไปหิมาลัย ขอบคุณมากเลยนาธานนอนกับปามี่ทุกคืนแล้วก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณมากเลยนะ พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นช่างหัวมัน ฉันต้องการให้เพื่อนมีความสุขก่อน พอเขาเริ่มจับได้ว่ามันโกหกอ่ะ พอเริ่มจะได้โกหกปุ๊บ เอ้า คนมันก็ต้องย้อนไปถึงเอ้าแล้วไอ้นั้นคือ มันต้องโกงแน่มันไปเอาตังค์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คนมาคิดลบหรือว่าไม่ไม่ชอบแล้วเขาก็จะหาเรื่องนู่นนี่นั่นมาบอกแม้กระทั่งด่าไปถึงเรื่องศาสนาว่า แหละมึงแบบมึงเป็นอิสลามเหรอ ไปละหมาดละหมาดต่อหน้าต่อตาเขาเขาก็ยังไม่เชื่อเล่นเก่งนะมึงเหมือนจริงเงี้ยแต่มันเริ่มจากการโกหกไงใครจะเชื่อ การโกหกมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ ความไม่น่าเชื่อถือใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราหยุดโกหกแล้ว แต่มัน มันก็น้ำท่วมอยู่บนคอบนทะเลอ่ะตอนนี้ท่านอยู่บนกลางทะเล แค่กำลังจะถึงฝั่งละถึงฝั่งแล้ว คนก็แบบเหรอเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องสนุกปากเป็นเรื่องนู้นมันต้องใช้จิตวิทยามหาศาลมากในการกลับ กลับมาเป็นตัวเราเองตอนนั้นแค้นมากแล้วโมโหแล้วเจ็บปวดมากแล้วโกรธ แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยว่าขนาดนี้เหรอแค่โกหกไม่ได้ฆ่าใครตายซะหน่อยนึงตอนนั้นยังไม่สำนึกนะ ก็เลยแบบ ไม่แคร์ แต่ว่าถ้าตอนนี้ เราถือว่ามันเป็นอุทาหรณ์มันเป็นคำสอนทุกๆครั้งที่เขาว่าเราทุกๆครั้งที่เขาคิดถึงการโกหก ขอเราได้บุญขอส่วนบุญส่วนส่วนบุญต่างๆที่เราได้ทำกับใครไว้ขอให้แบบเลิกแล้วกันไปเราขอแบบถ้าเป็นพุทธก็คือโหสิถ้าเป็นอิสลามก็คือเราให้อภัยเขาละอิสลามจะโกรธได้ไม่เกินสามวัน มีคนดีๆเยอะที่หายไปหายสาบสูญไปจากชีวิตเราเพราะอะไรเพราะเรามีความศรัทธาในเรื่องการโกหก
ครับ
เพราะเราเชื่อว่าการโกหกทำให้เรามีชีวิตที่รุ่งเรืองเพราะเราเชื่อว่าโลกมันคือมายาเพราะเราคิดว่าโลกก็คือละครอะคิดมาก
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วเปล่าเลยเราคิดผิดมาทั้งทั้งหมดเลย เพราะว่าท่านพ่อกับแม่แยกทางกัน เราต้องย้อนกลับมาดูถึงสถาบันครอบครัวท่านยอมเปิดเผยเรื่องครอบครัวตัวเองเพราะว่าเมื่อก่อนอายยอมรับเลย ในภาพที่ท่านเขียนว่าคุณย่าเป็นคนรัสเซียเลี้ยงมาพูดภาษาฝรั่งเศสอยู่บนประเทศเนปาล ไม่เคยมีข้อมูลเรื่องประเทศเนปาลเลยแต่ก็ต้องมาใส่ต้องมาท่องด้วย dialogue ด้วยหลายๆอย่างรวมกันก็เลยแบบโกหกจนพูดได้อะ เอาอย่างนี้แล้วกัน จิตใต้สำนึกมันฝังว่าต้องโกหกต้องโกหกต้องโกหก พอคนเนปาลมาแท้ๆดันพูดได้ พูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าแก้ไขสถานการณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ พอคนมันชงปุ๊บมันก็ไปต่อ ดีมึงมาถูกทางแล้วดีทำต่อไปสู้ คือมันเป็นปีศาจทั้งนั้นเลยนะที่อยู่แต่เราตอนนั้นแบบท่านอยู่คนเดียวไงพ่อกับแม่แยกทางกันแล้วทำไมไปจนภัยในกรุงเทพคนเดียวหนึ่งในหกสิบล้านคนยื่นโอกาสให้เราอ่ะ เขาอยากให้เราเป็นอะไรเราก็ต้องเป็นเพราะเราไม่รู้เพราะสมัยก่อนมันไม่ได้มี digital marketing หรือว่าไม่ได้มีแบบโซเชียลเหมือนสมัยนี้ขโมยของที่บ้านเพื่อไปมอบของขวัญให้เพื่อนที่บ้านฉันมีของเยอะมากแก้วจานจามกางเกงยีน ขโมยแม่งหมดเลย อันเนี้ย มีเยอะมาก โดนตีแบบว่ายายแบบว่าของหายไปไหนทั้งบ้าน <laughs> ขนไปแจกเพื่อนทั้งห้องมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเฮ้ย มันต้องเป็นจุดเริ่มมันต้องมีปมอะ ตอนนั้นอะเออมันก็เลยมันมันมีเหตุผลหมดเลยทุกอย่างเลยท่านก็เลยรู้สึกว่า ชิบหายละเรื่องเป็นอย่างนี้เองพอเวลาผ่านไปผ่านไปเราก็เริ่มคิดแต่ว่าเราแก้ไขการโกหกของนาธานไม่ได้อีนาธานโอมานแบบ ล้างไม่ได้ พอมันกลับมาปัจจุบันมันก็เลยมีเหตุผลมันก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนั้นพอมีเรื่องมีข่าวมีอะไรกัน ทุกๆคนที่เรามีปัญหาเราไม่ได้แก้ไขเราไม่ได้ พูดเราไม่ได้แบบบอกหรือเราไม่ได้แบบว่า เฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเพราะเรากลัว
ครับ
ถ้าเขาถ้าเขา ถ้าถ้าเรามีโอกาสได้คุยกัน เราใจเย็นเขาใจร้อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือในสถานการณ์ตอนนี้ทำว่า มันจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้มันเกิดไปแล้ว
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออแบบไม่เป็นไร
ครับ
เพื่อนคนหนึ่งเสียไปหรือหลายๆคนที่เสียไปก็ไม่เป็นไรสักวันหนึ่ง ความเป็นเพื่อนมันต้องมี
อืม
หรือแม้เราสิบปียี่สิบปีผ่านไปวันหนึ่งฉันจะบอก
ครับ
แล้วเราก็จะขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ย ได้คิดอะไรเยอะๆในเรือนจำมันทำให้เราแบบ ถ้าเกิดว่าทันถ้าทันไม่ติดคุกทันไม่หยุดนะ ทันยังไปเรื่อยๆต่อยอดอีกกูไม่ออกมาได้คนไทยกูไปเมืองนอกเปลี่ยนคนอะไรเงี้ยคิดนรกมาก แต่ว่าสิ่งสำคัญเราทำคนเดียวไม่ได้เราทำได้เป็นมหากาพย์ตอนนั้นน่ะดูดิไป ไอสิ่งที่เราทำไว้ทำสิ่งดีๆไว้ช่วยเหลือชาวมอร์แกนเราเป็นจุดเริ่มต้นทำเป็นคนเดียวเป็นจุดเริ่มต้นทำโครงการทำทุกอย่างจนพี่อ้นมาช่วยทำกับพี่อ้นไปติดเกาะหรืออะไรเงี้ยเราติดสึนามิอ่ะ เมื่อก่อนอุ้ยนาธานเธอเก่งเธอเธอเป็น survivor เธอเก่งมากสัมภาษณ์รายการ National Geographic ทุกอย่างมันก็ยังมีบันทึกทุกอย่างแบบเราเป็นคนแรกที่ survivor อยู่ในนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ อะไรที่กูทำดีๆตั้งเยอะแยะ แบบเรื่องนี่แค่โกหกเองทำไมมันถึงได้ด่ากูสาบไฟสาบแช่งขนาดนี้อะไรเงี้ย คิดนะแต่ว่าเห็นไหมทำดีเจ็ดครั้งทำชั่วครั้งเดียวมันลบหมดเลย ก็เลยแบบมันเป็นคำสอนนะทุกๆคำทุกๆคำที่ท่านพูดเนี่ยอยากให้แบบให้ทุกคนหยุดด่ากันก่อนแต่ว่า เราต้องให้ความสำคัญกับคนรอบข้างครอบครัว แล้วก็ คนที่เราต้องการแบบสื่อสารอะแม้กระทั่งลูกหรือหลานของเราหรือว่า แฟนหรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่อย่าโกหกพูดเรื่องจริงเพราะว่าสังคมเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนไปติดคุกนะหรือว่าพ่อแม่ส่งลูกไปติดคุกนะแต่หมายถึงว่าแบบ มันเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่เราโตขึ้นเรา เฮ้ยเริ่มหยุดขึ้นเริ่มนิ่งขึ้นแบบ เริ่มคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลแล้วก็เริ่มคิด แล้วก็ จะไปกราบพี่ดูสัญญาจะไปสวดไปกราบขอโทษคุณต้นลาวัลย์หรือว่า อาจารย์อมรินทร์เนี่ย กับ หลายๆคนพี่ๆในอมรินทร์เมื่อก่อนหรือว่าอะไรนะท่านเคารพหมดเลยแต่แบบ มันอายแล้วก็รู้สึกว่า สักวันหนึ่งอ่ะอธิษฐานว่าสักวันหนึ่งถ้าเรามีบุญกันขอให้เราได้ไปกราบทุกๆคน ผู้มีพระคุณทุกคนแล้วก็ทุกคนรักท่านมาก มันไม่ต้องมันจะพูดอะไรได้แล้วอะนาธานทำขนาดนี้ ยากมาก
กระทบ
มากกว่าต้องเราต้องทำให้ได้สี่เท่าของคนปกติ ไปซื้อของเชื่อไหมว่าคิดถึงขั้นแบบ มันจะขโมยของกูหรือเปล่าอีนาธานทำไมตอนกูตอนคนอื่นแคชเชียร์แบบเช็คเงินอะมินิมาร์ทอย่างเงี้ยมีคนเดียวแต่พออีนาธานซื้อของแล้วมากันสามคน แล้วอะไรคะ อย่างเงี้ยทุกคนก็มองนู่นนี่นั่นแบบ มันก็ต้องคิดไง กูไม่ได้ขโมยของนะ แต่ทีนี้แบบ ต้องอดทนอดทนกว่าสี่เท่ากับมนุษย์ปกติอะแต่ต้องทำไงเพราะอะไรอะ ไม่ทำหรอกไปเมืองนอกดีกว่าแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเราทำเหี้ยไว้เยอะไงเราโกหกไว้เยอะมันเริ่มจากการโกหกเราต้องอดทน
ครับ
วิธีแก้ไขคือยอมรับความจริง
ครับ
อย่าไปอายเราทำอะไรก็แต่อย่าไปอายคือแบบเขาบอกว่าคนไทยล้มแล้วเหยียบมันไม่มันว่าไม่จริงหรอก คนไทยคนไทยเป็นคนยิ้มและเป็นคนขี้สงสารเป็นคนให้อภัย ถือว่าเป็นประเทศเดียวในโลกที่ให้อภัยมากกว่า ฝรั่ง พิสูจน์ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าคุณเริ่มต้นจากการโกหกเขาไม่เชื่อหรอกยาก สำหรับสังคมฝรั่งแต่สังคมไทยให้อภัย ทะเลาะกันแล้วหายโกรธ ก็อยากจะบอกว่า เราอย่าซ้ำเติมคนอื่น ใครก็แล้วแต่ที่ล้มแล้วก็อย่าไปเหยียบเขาเราต้องฝึกให้อภัยคนแล้วเราก็ อย่าเริ่มต้นด้วยการโกหก เพราะท่านเชื่อว่าการโกหก มันไม่มันไม่เคยเป็นผลดีกับใครเลยฉะนั้น ถ้าคุณกำลังเริ่มโกหกหรือเริ่ม ที่จะเอาของของคนอื่นโดยที่ไม่ได้เป็นของตัวเราเองหรือเราไม่ได้ทำงานมาหรือว่าเราไม่ได้ ตั้งใจทำงานหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ให้เราหยุด เพราะว่า ความหายนะมันแค่เราคิดว่าเราจะทำอ่ะนั่นคือบาปแล้วเราก็ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความความเลวร้ายที่สุด และมันไม่ได้เลวร้ายแต่เฉพาะตัวเราเองแต่มันจะหมายถึงสังคมครอบครัว มันคือ นรกบนดิน ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะหายไปแล้ว แต่ว่าประวัติศาสตร์ในสิ่งที่แย่มันก็ยังอยู่ทุกคนมีตราบาปแต่ว่า ทุกคนแก้ไขได้นี่ เคสของนาธานตัวอย่างท่านท่านไม่ได้อายที่จะ ยอมพูดว่าตัวเองเป็นคนโกหกแต่ว่าแค่อยากจะเตือนทุกๆคนว่า เนี่ยลองมาเป็นนาธานสักนาทีนึงไหม หรือว่าสักวันหนึ่งอะทุกคนจะหายใจไม่ออกเลยอะ มันเหนื่อยแสนสาหัสมากแต่ว่าเราทุกคนหยุดโกหกได้พูดเรื่องจริงโลกมันเปลี่ยนไปแล้วสังคมจริงอย่าอายเราไม่มีเงินเราไม่ต้องอาย เราเป็นตัวเราเองอะ แล้วต่อไปโลกมันจะกลับกันอะ คนมันจะบริโภคสิ่งที่เป็นเรื่องจริง เฟอร์นิเจอร์ไม่ได้มีบทบาทสำคัญชีวิตเราอย่าเอาเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆมาเป็นบทบาทมาเป็นการขายการมีเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนรวย เขามีเฟอร์นิเจอร์หรูเพราะอะไรเขาประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเราทำเหมือนเขาไม่ได้อะ อย่ามองคนที่สูงกว่าเรา คนสูงกว่าเราก็อาจจะมีปัญหาก็ได้แต่เราเขาไม่ได้บอก คนที่ประสบ ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้หมายความว่าเขามีความสุข แต่เราต้องมองคนที่ต่ำกว่าเราคนที่แย่กว่าเราเขาก็ลำบากคนที่หาขายของริมถนนหรือคนที่กำลังเป็นกรรมกรได้วันละสองร้อยสี่สิบบาทหรือสามร้อยห้าสิบเนี่ยเขาร้อนเขามีปัญหามากกว่าเราเขายืนตากแดดทั้งวันเขาได้สามร้อย เราแบบหายแป๊บๆหรือเราทำงานอะไรเราก็ได้เงินทุกคนพยายามจะ ตะเกียกตะกายขวนหาให้ได้อาชีพที่หรูหราทำงานในสังคมที่ดี อันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น แล้วก็อย่าหลอกแล้วก็เชื่อสิ ไม่เคยมีใครหนีการโกหกพ้นเลย เพราะมันคือ หลุมมรณะที่กำลังรอพวกคุณอยู่อะไรเงี้ย
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ